ขอบคุณของฝากของตอนของคุณแม่เฮานำเด้อครับเด้อ เป็นนางอยู่ใส่น้ออีแม่ขอยยกไก่มาได้แม่ก็โอ้นี่เดี๋ยวตาไก่ติแม่ <laughs> ไฟกับว่าซองไปหาเนาะแม่เนาะเป็นจังไหนใส่แม่นขยายเบิ่งลูกไส้เต็มจอดีบ่ โอ ละนอ นอ อาลาหานีแล้วจังมากุอุสันโทบากนังคามโนกัสโปโหตโมสีอาริยเมตโยแล้วจังมาคุณเดคุณบิดอนมันดามคุณครูบาอาจารย์ทั้งกุศิลคุณทานเจ้ามาปกมาบัง เจ้ามากัง มา เหลื่อม หมอลำ ใบ โอ ละนอม นวลเอ่ย เอาละฮานี่ขาจากย้อมือนอมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองนาวสู้ขาผู้เสลำสารลาจูเรอขอให้ได้รู้กรรมใดถูกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเปี่ยวปานลมเลียนไหลจากข้าข้างยามกะบังแขนปอน เห็นปอนซ้อนเดหนว่าคุณนันเดคุณนันเดคุณที่ส่วนเจ้าลาให้มาคุมเหลี่ยมบังก็ลาให้ได้แม่นถูกสันเปปันนิ้วใดคุณมาไต่ทั้งสามญาสุไลปกป้องสมองของข้าปัญญาดีสีแจงยามเดิมพอยามเดิมเมยามผู้ขาแสดงให้เป็นเครือของนอปะลองใบยาเลยนี่กำไฟนี่กำไฟนี่ไปคุณแห่งอามปูคุณมาโยเตโชมลมไฟนำไฟนำเชิญนิมนต์มาข้ามพยาคมก็สิใส ยามนั้นเด้อยามนั้นเด้อยามสิไข่กับแก่หาเสียงอาจนดังผลกับนั้นเลวกระทั่งองค์เอกตอนไปตัดซองธรรมขันอรหันสัมมาโปรดประทานมันเตา มันเต่าคอให้ปังยันก็เป็นไอ้พุงเนียนอังสารลาจุเดอพุทธธรรมสงฆ์แม่นลามุนันให้มาปองอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจาคุณบิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงมาเฮียงมาคุมให้มาคมจันเนคุณนันเดคุณนันเดคนพ่อเมลาพี่น้องให้มาปองยันนี่คุณรีภาษีแม่นไตรแก้วแนวดีสี่ซองมาสลองเลี่ยมกุมบ่คุมไม่กูสุทางยานันเดยานนั่นเดจะได้มีปองคางปองคางข้าปองให้มันเปลี่ยนมาสู่หมอเขียนเป่าเดียเดินเจ้าสิพาเจ้าเขาเสียเดินลงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินลงชมป่าหมอแขนเอ้ยแขนเอ้ยข้าเจ้ายาสาเสพันใหญ่อย่างเดิมวานก็แล้วเยินมาเดินอย่างสองคนวานเลี้ยวเยินก็เดินอย่างสองคนเนี่ยตะโนนเป็นภาคกระบอนทางผู้เดินใหญ่ไปกับไอใส่หมอแขนเดินยางไปกับไอใส่หมอแขนเดินยางสิพาสมดอกตาล ดอกตาลอยู่ในดาวดานโดง เอาละฮะนี่จังมาฟังในเจ้าคุณผัวศรัทธาเมื่อได้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพวันละนี้ผมสมบูรณ์ของกาบละโมเพิ่นทำบุญผู้ละพ้นมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนบาใจกวงใจกวงละปะคนทั้งปวงกะมาฟังเนียนอังพานันเลวพานันเลวพากันลูกันลังละมากินมันทันฟังความเมาฟังความเมาเพิ่นละกะบานมาลำมันหวดเพิ่นบ่เกี่ยวบ่ขอดมาคำมาดินก็มานำมันอินมาทำข้าวทำข้าวพวกหมอลำก็ได้ใจยาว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 มาเจ้าภาพดินไหลบ่ละบายิงเลื่อนชายก็ดีหมดทั้งสิ้นเส้นของกินเพิ่นกะหานมันเอกปูป่าสินตอนและการรับตอนก็ดีแต่ส่วนอันบ้านอื่นนั้นบ้านอื่นนั้นบ่เคยผ่านมาหลายพอเรื่องพรพอเรื่องเมพอมารำมาถึงกระดาน้ำทั้งปล่อยจ้ามาใหญ่และหน่อยเสียงแซวปล่อยนาบ้านจังสันบ้านจังสันบ่ได้ผ่านการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าปะครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาอ่อนหอนหมอลำมาอ่อนหอนเข่ากะบ่ทันกินน้ำลำบ่ทันลงคอสองซอมาอื่นบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินเฮ็ดที่ยังยุ่นนี่เอามาลำตามเมสิแพงไม่เฮ็ดยังมีละแต่หายปังปังผสมมาทำบุญบ้านของเฮาเรียนหลายกะบ่เป็นกะแนวนั้นบ่มีผู้โปยยองดีจริงจังมา ไปบ้านนาเสือเบาย้อยองบ้านดีเหตุจังสีจะสมเพิ่นทำบุญเด้อยามพอบาทประมาณลุ่นข้าบ่เอาปันนี้มาลำขึ้นเวทีละก็มีมาพร้อมผู้ของกินคบกูมาแก่ผู้บริพร้อมขันตอนรับรองจังน้ำแม่ที่ถูกตอนจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูหกขันจนเกียงก็เสียงคนนั้นฟังกันบ่มีนายบ้านของเฮาบ้านของเฮาได้มีการศึกษาผู้กระปังเรียบร้อยพวกคำเกี่ยมมาบ้านยังพวกสัตว์กาสิตังพวกสัตว์กาสิตังเอายาเต็มเป่งสิ่งกันไปในในไล่กันในหมดทางเอาให้คนตาข้างมาลืมนอนนั่งเจ้าให้ลืมเขาเล่นน้ำสถาเจ้าเบิ่นดีเฮ็ดอินเอียดเอียนลีเด้อจะได้เฮ็ดเด่นในสมเงินสมค่าสัตว์ได้นาขย่อยองบาดี อันนี้แหละอีแม่พันมายกนี้ยกแรกแขกหมานพนายแม่ใหญ่ยกนี้ยกแรกแขกหมานใบอ้อยกคู่สิทธิ์น้ำพอกอน้ำคู่กีกับปูต้องมีบาดปูสาแต่มีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นการลองกะล้ำก็คือกันเท่าแม่เปรียบเทียบกันเข้ามาแล้วให้กะยาเป่าตีดีกะยาเป่ายองให้ฟังหูให้หูอันแนวอาสิทธิ์คน กีกับปูคนของละถือของ คนละเอ เอวบ่คือสะดุ้งกะบุงนั่นต่างกะซื้อเราหาสมบุญนี่ เลี้ยวผิดมางนอทั้งก่อนยาปอหลอนนี้ ทับลับประจานนอกลาง นะลาคำประจันชมเข้าไว้สถาไทย พวกเท่าแก่ การทั้งทรัพย์การทั้งเป สมลำบ่ได้ดูพอมาได้บัดแต่ลำละขอไปดูดินกำมวลหมู่ที่มาปัง ลำบดังคือเขาอยู่สมาคมปุ่นเรามา ลำบุญวันนี้ เรามาลำบุญวันนี้สมบุญลำ น้องขอ งขอบคุณครับ ให้ปังไปเฮิงเฮิงอีกจาก4-5 ทุ่มสิหัวยุงก็ใส่กันและตั้งแต่เดี๋ยวนี้นั่นแต่ว่าคำมันดีดอกพี่น้องบ่ได้มีเสียงโยนตัดตนมาลงทุ่มและจังมาคุ้มนอกันเข้า จังมากาเบา บอม หรือสร้างขันที มเนืองย่านไรเด้ย่านตะเบิดด้วยเทเลว่าแล้วว่าซ้ำไปลาลำจะได้ก็ได้ชัยภูมิขอนแก่นพุทธไทยส่งเดิน มา หอดสิเร็วจอบเขาว่าใส่กัน ละนอ เป็น โอ้ย โอ้ย นี่นอ เอายกที่แหลกเหตุที่หมานใบอ้อยอคู่เหตุตามเหยียดจีดตามข้อมทักทายพี่ทักทายน้องท่อมความเขาเข้าใจไว้กับพี่กับน้องตั้งแต่เว้นสักอ่อนบามณีสมบูรณ์ปากไฟมายุรีดาวกระจายมาในรูปแบบของหมอลำกรประยุกต์ร่วมสมัยมณีเพ่งน้ำล่ำพร้อมเหตุให้ถืออกถือใจสุมองสุบอนให้ถือใจสุขูสุคนเนาะแม่เนาะอาจสิบ่ท่านอกท่านใจคือหมอลำสิ่งบ่ได้เจ้าบ่ได้ยาวคักปานนั่นปานใดครับอย่าว่าลูกว่าเต่าเด้อแม่เด้อฟังล่ำไปน้ำฟังเพ่งไปพร้อมเพียงให้ถืออกถือใจเบิดสุขูสุคนเอาเมื่อนี้ดีอกดีใจถือว่าบุญหลายแสนเงาบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามีสมบูรณ์มยุรีเดมัตตุมโฮมเสทางกองบุญกองกลกุศลของพี่น้องเฮาชาวบ้านนากลางพี่น้องเฮาชาวตำบลหนองตาดเดโนคุณเนาะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมมาฝากเนื้อฝากโตเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนอีพออีเมหักสมบูรณ์หน่อยๆหักมายุรีหน่อยๆตะไบหักไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อบาปบุญคุณโทษยกหน้ายกในจะคอยสิมาเบามาจากกับพี่กับน้องยกไว้ทางนี้ซะก่อนหันมาหาสาวมาลองมาล่ำเป็นจังไหนเถ่าบ่ได้พอกัน3-4 มือเจ้าคิดฮอดก่อยเจ้าน้อยบ่เดี๋ยวนี้ คอยไปล่ำกับผู้อื่นขอยกระเบื้องตะไลสดเจ้าได้เถ่าคิดฮอดคิดฮอดกันยังว่า
ข่อยก็คิดฮอดเจ้าอยู่แต่ว่าข่อยบ่เห็นเจ้าเจ้าก็บ่ให้ข่อยเห็นเจ้าแน่ยามเจ้าไปกับผู้อื่น
เจ้าคือบ่วิดีโอคอลไปหาข่อยกันสันกันคิดฮอดแห้งปานนั้น จังสี่แหละเนาะแม่เนาะจังสี่เสียได้บ่ คือมาปากหวานขึ้นน้ำอ้อยแต่บ่ว่าล่ำผู้ยิ่งก็ได้
มันสิข้อไปหาจังไหนเนาะสู่ผู้หนึ่งกับข้าล้ำ
เอา กะใส่มื้อนี้พ่อกันแล้วเสียจังไหนก็เฮ็ดแล้วเด้อเฒ่ามื้อนี้เด้อเขาบ่แพงหยังจักอย่างจักแนวดอก มื้อนี้มาเอาบุญเอาทานกับพี่น้องบ้านหน้ากลางพอแห้งแล้วล่ะ บ่ว่าตั้งแต่เจ้าได้เสียหยังก็เฮ็ดพี่น้องอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้จับได้บายได้เบิดสัวอย่างสุแนว ขออย่างเดียวอย่าสะดีดกับหยิกมันเจ็บ แม่นมานเดี๋ยวนี้แม่นมานเดี๋ยวนี้มาฟังเดินเกี่ยวแต่เดี๋ยวเกี่ยวใหม่ฟังเดินเกี่ยวแต่เดี๋ยวเกี่ยวใหม่พอพระไทยเหลวน้องบ่ใหม่รวมห่วมไผ่เกี่ยวไกลไกลเกี่ยวไกลไกลเสียใดบ่มาเอ็นญาตาปิ่นกำเอ็นสักเสียนลงมอย ลงมอยปิ่นสาพิสบายลมบะลงเล่งลงเล่งปิ่นนั่นเด้อปิ่นนั่นเด้อละสะพีสะเบอละเมื่อมาทาสิหวยตัวตอมตัวตัวตอมตัวในหวยโอนนเปลาผู้เสไปดำผู้แข็งแค่แกนหัวบัวบานบางกลางบึงไม่โบกบัวบานบางกลางบึงไม่โบกลมนั่นเด้อลมนั่นเด้อลมพัดมาเปลี่ยนสาเลียงกันสื่นใบ งามไหลเด้งามไหลเด้งามประเทศประทอนไทยพระอินทร์ปอนลงมานิจาคนงามบารามสีสวยโกพาจันโทเธอป่าดวงดาลาบปานของอุ่นบาทนั้นเด้อบาทนั้นเด้อบาสนาสมบูรณ์บาทพ่อยิ้มหน่อยหน่อยก็ลองดูแม่หนูยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ในทำทาเพิ่นเพิ่นปตานังเพิ่นเบิ่งพิสัยพอมอยยิ้มอันนี้เติดแม่หนูน้อยยิ้มอันนี้เติดแม่หนูน้อยยิ้มหน่อยลาเวลาจะลำยิ้มหน่อยลาเวลาจะลำบุญตานีมหาเสน่ห์บุญตานีมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเตนี่สะเลลอยลมว่าชมนางยิ้มวันจิมาเขาดีชมนางยิ้มวันจิมาเขาดีมาผู้ดีโพดแต่ปะแลแล้วไงสะอ่อนหอมดอกซ้อนละกีละมาลิมมัน ดอกซ้อนละกีละมาลิมมัน ตัวฉันเกียกสันลำพึงตัวฉันเกียกสันลำพึงสองไหลของคุณนี่ก็ตึงสองตุ่มของคุณนี่ก็ตึงทำให้ฉันกระนึงถึงคู่ชิมบาบใบหน้าของคุณก็ดาวสวยใบหน้ามาอยู่ดีก็ดาวสวยผมเป็นมวยเกียรติเก้านาลีชูช่อในมันดอกจะปี ชูช่อมันดอกจะปีโอขอหอมสักทีขอโลบสักทีละขอจับสักทีจะได้ไหมแก้มอุ่นบุญใจหน่อยบ่บางคอยสิได้ห่วมบุญใจหน่อยบ่บางคอยสิได้ห่วมบุญมาขาดละรวมปัวเพียงพอแตนตาแก้วดอกฟ้าเลยจะได้มาดม จ้างหอมมาลำผู้ยิ่งบ่ปา ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อจับอธิจับแท่นดอกพ่อบายกสิบายแท่นดอก ถ้าแต่ว่ามือไปต่อยถือเขาก็คิดว่ามือปานั่นเอาเนี่ยขึ้นไปหยังใบนั่นหมอแค้นกระใส่ขึ้นเก่งอยู่ได้ปา ดอกฟ้าใครจะได้เห็นมาดมตัวฉันนี่ไหมมันจะได้ชมตัวฉันนี่ไหมมันจะได้ชมเพียงจะได้เห็นมันอมก็จะเอื้อมไม่ถึงช่วยได้ช่วยจริงก็ยืนนิ่งยืนพอไรนอจะมาเหมือนหิวโกงพวกใครกับวงเดือนหิวโกงพวกใครกับวงเดือนฐานไข่ไม่เหมือนละโฉมเจ้าก็ไม่คือเมืองพลหรือบ่ละเบือบันใบเมืองพลหรือบ่ละเบือบันใบหาใสกับบ่บ่คือเจ้าผู้สวย
เงียก่อนอย่า อะ อย่าเป่ากลมตำเลยขี่เงี้ยเงี้ยเขาตา
บ่เป็นหยังดอกเถาว่าพื้นข่อยนี่ยุดใส่ข่อยได้เบิดเด้มาแต่แม่นเจ้า ปุ้นกระช้างหัวมาถอดยุดตามสภาพเฮ้านี่ละเท้า จังสี่ละแม่เออไปเห็นกันเกี่ยวเนี่ยเขาก็เขินเฮ้าอยู่ได้ละเนาะมันสิคือยุติแม่ พี่น้องทางลำไปมาทางบุรีรัมย์ไม่ได้เสียให้เอากันอยู่นุ่มย่าวสาวสั่นพนันแล้วว่า คอยกันเลยว่าถ้าเธอเอากันนี่หลีลูกเอามาจะไม่ได้หาบขายคือเป็ดหน่อยนี่วะสนอ เฮ้ยหมอแค้นกับเป่าดีปังหมาเนาะแม่เนาะ หมาปลาลังยางดีไปแล้ว เอาเด้อละคณีละพรเอาเด้อละคณีละเนื้อละกสัมบัตินี้สัมบัตินี้ยังเดินดงสัมบัตินี้ยังเดินดงไปตามพงไผ่นะกปานดอยดงไม้ไปตามภูเขากันหินกันละกันกาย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 มันมีอะไรมากล้นดงไม่ใหญ่ยาวบาดนั้นเด้อสไปก็ต้องเป่านั่นเด้อสไปก็ต้องเป่าต้องเป่าตกแต่งเงาของมาไปเด้อสายท้องยังเด็กเสริญก้าวไปนั่นเด้อละก็สาวนั่งละสองคนรีบตวนรีบตวนรีบตวนเด้อลุงปานเด้ออาหอมหวนอย่าเป่าอย่ามาเศร้าแบ่งบานมีหมูสาพสอดการแก่งกิ้งลิงตนการโดนหอมเล่นลายยิ้มเล่นลายยิ้มเล่นลายเล่นลายไตต่อมาซ้อมผู้เดือนละสามโนย้ำละนาดูกาละแก้มกายอากาศใหญ่มีบอนดอนยาปานองค์เฮานั้นเด้อละมาเนาะเรียบโซองนั่นเด้อละมาเนาะเรียบโซองเรียบทรงปิ่นตรงของผู้มันลาอยู่มันขันมันลาอยู่มันขันละแขกคอยเขาคอยจะนี้ไว้อาสู่เสียงมาห้องบอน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 จะนี้บอนอยากสู่ อยากโซบสองข้างบังทางเห็นนั้นเด้อละไปโขกปันต่างนั่นเด้อละไปโขกปันต่างปันต่างเดินยังถอยลอยเล่เห็นดอยผู้จดจอดจามาหนีจำมีหมูลำเด่นดัวของตัวดำดอกมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีละบ่หอดแล่นเต็งอตนเล่นไงหอม อย่าเป่าหาวเด้อแม่เด้อ ยกเรียกเอาทั้งแค้นไปหลายๆจะน้อยสักก่อนยกต่อไปหมอแค้นก็จะบ่ค่อยได้ขึ้นห่านปานใดดอก กะสิยากน้ำสามสาวนี่ล่ะสร้างเตยอ่ะเบิ่งซ่องอ่ะ แล้วเริ่มพอแล้วเริ่มเมียละตะมงจากนี่เรียกปลาดงดีบเอาเลี้ยวไปไก่รีบเมือดบ่ปะความกลัวมีหมูว่านัวไม่เลี้ยวไปซ้ำสอดมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีละขอดกอดอมปอปะหอของตรงเตงเป็นนั่นเด้อละมาดนตนเตนนั่นเด้อละมาดนตนเตนตนเตงอะตองเตงพันลืมมีหลายลืมพันคือสอดแต่มาส้มซ้อนอยู่ในดอนเขาเคยเลยไปตีนตาดฟังเสียงถาดถาดน้ำถาดน้ำดำดอมตำน้ำนำปาดเปิ้นนำปาดเปิ้นเท่าทั่วผ่าพังฟังเสียงดังบึ้งบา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 งบืดบึ้งดังกองตกนั้นเดินละเข้าไปในห้องก็เสียงดังจนลั่นโนนั่นนั่นนั่นนาโอโอนั่นนานั่นนานั่นนาตรงละเข้าไปถึงกากบางเบิ้งปิ่นเบิ้งมันเปลี่ยนละเบิ้งปิ่นมาอยู่ทางกลางนอนปาเสียภาษีแก้มแก้วเดินเข้าปานนากะสีนานวลแค้นส่วนใบก่อนเท่านั้น นา อาสวดสวดแน่พี่น้องจบลงไปทางปีทางแค้นฝากตอนอีพออีเมียเฮาไว้เอาใส่กองบุญพี่น้องบ้านหน้ากลางเนาะ